สวัสดีครับ สวัสดีผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านครับ ครับพบกับกลุ่มผมนะครับ ได้มาอบรมโครงการ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยการทำสื่อการสอนออนไลน์นะครับ ไปพบกับสมาชิกของผมได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมภูมิลีทองคำบุปผา สอนวิชาดนตรี ระดับป หนึ่ง ถึงป สี่ และมัธยม
สวัสดีค่ะ ดิฉันณัชชาพุ่มเกษมค่ะ สอนวิชาศิลปะป หนึ่ง ถึงป หก ค่ะ แผนกเข้มข้น
ดิฉันนางบรรเจิดมาลัย สอนวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีระดับป หนึ่ง ถึงป หก และสอนพละศึกษาป หนึ่ง ถึงป สี่ แผนกเข้มข้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางลินดาเพชรหมัด อยู่ฝ่าย สนับสนุนแผนกพัสดุครุภัณฑ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอธิวัช จึงเจริญวงศาสอนวิชาวิทยาศาสตร์วิทยาการคำนวณครับ ชั้นป หนึ่ง ป สอง ครับ